เฮ้ย ก็ เป็นความพยายามเนาะเป็นความพยายาม ก็ต้องพยายาม ไม่มีอะไรดีไปกว่าการลงมือทำเองได้เองชงเองกินเอง เจนก็เจ็บมาเยอะนะเจนเจ็บมาตั้งห้าขวบอะ ห้าขวบนี่แบบ ไม่รู้ตัวมารู้ตัว อยากเป็นไข้แบบหนักๆสักทีอะตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้ว เป็นไข้มา ล่าสุด ทนไม่ไหว ซัดพาราไปซะ แต่ยังไม่เจอทักษะพวกนี้หรอก แล้วก็มาเป็นอีกทีล่าสุดก็เป็นได้แค่สามวันเองอะรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ถึงมันยังไม่ถึง แต่ไอ้ไม่ถึงเนี่ยก็มั่นจุยอะว่า มันรู้สึกก่อนเนาะ ว่าไวรัสโคโรนามันก็ทำอะไรเราไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ย เราก็เดินผ่านไวรัสโคโรนาที่เขาว่า อยู่ตลอด อยู่ในดงเลยแหละเจียนี่สัมผัสตัวสัมผัสตรงเลยอะทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ มันก็เป็นเครื่องชี้วัดเราได้ด้วย แต่ก็อยากจะเป็นแบบเป็นไข้หนักๆสักทีหนึ่งเพราะมันล้างทีเดียวเกลี้ยง จะล้างหมดทั้งตัวเลยแต่จะสุดแสนโคตรทรมานเพราะฉะนั้นเวลา เห็นการบ้านของเจือนเนี่ยเจียนก็ ไม่อยากใช้คำว่าเอาใจช่วยอะแต่แบบ มันก็เป็นต้นทุนที่เรา ต้องผ่านมันไปให้ได้ ถึงจุดหนึ่งพอผ่านมันไปได้พอมันหายเกลี้ยงเขาเรียกมันหมดไปเนาะ เราล้างจนมันเกลี้ยง ตอนนี้มันสบายตัวแค่ตอนที่เราล้างแต่อย่างน้อยมันก็ล้างด้วยตัวเราอ่ะ ไม่ได้พึ่งใคร ไม่ได้พึ่งเขาที่วิทยาศาสตร์ก็ไม่สะสมไม่ได้พึ่งลุงหงอกก็คือเรียนรู้เอง มันก็ได้หลายต่อ แต่ชีวิตประจำวันที่มันจะต้อง ดำรงชีวิตนั่นแหละตรงนั้นต่างหากเนาะเพราะฉะนั้นทางนี้ก็เป็นตัวช่วย ที่ เอ่อ เราสามารถทำได้เองเลย ได้บ้างไม่มากมันก็ได้มากกว่าที่ทำไม่ได้เลยไม่ใช่มากได้มากได้น้อยเห็นไหม มันได้มากแล้วมันก็ดีกว่าที่ เราไม่เคยทำมันได้เลยหรือไม่รู้จักเลยว่ามันทำยังไงพอทำยังไงปุ๊บพอเราเริ่มรู้ ย้อนกลับกันมันก็เป็นต้นทุนและเป็นทักษะวันหนึ่งแน่นอน แล้วก็เป็นของจริงด้วยพูดเมื่อไหร่อย่างไรก็ เจอมาแล้วประมาณนี้เจ็บมาแล้วปวดมาเยอะทรมานมาเยอะ เนอะ ก็เหมือนกันแหละเจียงก็นี่แหละเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะตอนนี้ก็เหลือ เอ่อย่อขยายเจียนอ่ะมันไปแล้วมันเน่าในแล้ว ย่อขยุยไปกระสวยกระสือก็ไปแล้วเนี่ยเจียงก็ต้องมานั่งทำอยู่ดีเห็นไหมเราก็คือกันเราก็ไปด้วยกันแล้วกันเนาะฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไหมครับ